กินยามใดแซ่บยามนั้น ก็คงหนีบ่พ้นเมนูส้มตำนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากมากินนำกันแซ่บๆจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดตำซั่วหนวดหมึกกรอบๆค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาลวกผักค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาจะใส่ผักลวกลงไป แล้วมื้อนี้ก็จะใส่เป็นขนมเส้นแห้งคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เอาเพิ่นมาลวกให้สุกดีเนาะ ตามด้วยหนวดหมึกค่ะ มื้อนี้เฮาจะเลือกใส่เป็นหนวดหมึกกระดองเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะมีความกรอบ เวลาเอามาเฮ็ดส้มตำเนี่ยก็คือแซ่บคักเลยค่ะพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เตรียมวัตถุดิบครบทุกอย่างแล้วไปเริ่มตำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกกระเทียมลงไป ตำพอหยาบๆ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆเลยเด้อจ้า เสร็จแล้วก็ใส่บักเขือเทศ ตามด้วยบักนาว ใส่ไปประมาณครึ่งลูกนี่แหละ ปรุงรสด้วยการใส่ผงนัว น้ำตาล น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปู เพิ่มความหอมนัวด้วยการใส่น้ำปลาแท้ตราทวีรส ผลิตจากปลาไส้ตัน หมักนาน 12 เดือน เอาไปใส่กับต้มยำตำแกง แซ่บหอมนัวคักจ้า แล้วก็ยั่วทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ขนมเส้นลงไป ตามด้วยผักลวก แล้วก็หนวดหมึกค่ะพี่น้อง เพิ่มสีสันด้วยการหว่านเม็ดกระถินลงไป ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ จะบอกว่านาทีนี้คือหอมไปแปดบ้าน 10 บ้านเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มากินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ กับเมนูตำซั่วหนวดหมึกกรอบๆจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาจ้า มื้อนี้พามากินตำซั่วหนวดหมึกเส้นขนมจีนเหนียวเหนียวนุ่มคือเก่าค่ะพี่น้อง หนวดหมึกเบิ่ง กรอบๆเลยค่ะ เป็นหนวดหมึกกระดองเนาะ น่าจะเอิ้นว่าหนวดหมึกกระดองค่ะพี่น้องนี่ หั่นมาแล้วก็ลวกใส่จังซี่ค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าแบบนัวๆ หอมน้ำปลาค่ะ มา มา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง สดถาจูนพูนผักหลายๆเนาะ มีผักสลัด ผักบุ้งนาค่ะพี่น้อง ผักบุ้งจีนลวก แล้วก็ผักชี ผักชีลาวเนาะ มาจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง นัว ยุ้มเส้นก่อนเลย หนวดหมึกกรอบๆจ้ะ ของมันตำ แซ่บนัวแฮง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากแซ่บๆนำกันจ้ะ จำได้ละ น้ำปลาร้าของทวีรส รสชาติ เส้นขนมจีนแบบเหนียวดีคัก กรอบ บ่เหนียวจ้ะ <coughs> โอ้ย หน่วยปิดลงคอ ตำเองแซ่บๆ เดี๋ยวจะมีวิธีตำลงให้พร้อมจ้ะ ตำจั่งใดให้สีน่ากินแบบนี้ ตำจั่งใดให้มีน้ำหลายๆแบบนี้ เฮ็ดง่ายๆ เอามาตำแซ่บนี่มั้งเนาะ อยากกินอิหยังก็เฮ็ดเอาค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะ มีแนวกินแซ่บๆก็มีแฮงละ <coughs> ของแซ่บแต่ละคนก็บ่คือกันค่ะเนาะ <coughs> โอ้ยพี่น้อง พริกไหลลงคอ ของแซ่บแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ ของแซ่บแต่ละคนอาจจะบ่แม่นอันอาหารหรูๆแพงๆในภัตตาคารอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ กินแนวกินบ้านๆแบบนี้ก็แซ่บ กินแล้วมีแฮง แฮงยาวเลย ใส่กับผักหลายๆนะ แซ่บแฮง กินตำต้องมีผักด้วยจ้ะเด้อ ขาดผักบ่ได้ ว่าสิตำหยังล่ะ ดีแต่บ่ค่อยมียุงมื้อนี้ น้ำปลาร้าเหนียวตุ้ยดีครับ ผักลวก ผักสดอย่าให้ขาด เมนูส้มตำ บ่มียุงก็มีฝูงบินต่ำบัดนี้ โอ้ยเนาะ สลับกันมาบ่ หรือว่าจั่งใด
ตำใส่พริกแห้ง เผ็ดสะใจจ้ะ จะหอมพร้อมเนาะพริกแห้ง เผ็ด จวดจ๊าด หอม บางเทื่อก็ตำ บางคนก็มักตำใส่ผสมกัน ทั้งพริกแดงสดนะ กับพริกแห้งแบบนี้ก็แซ่บค่ะ หนูก็แล้วแต่อารมณ์คือกัน สลัดอันนี้ก็กรอบ แซ่บพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วจ้ะแม่ อิ่มแล้ว แต่บ่เซาจักคำก่อน เอาละค่ะพี่น้อง อิ่ม แซ่บแฮง มื้อนี้ก็เมนูตำซั่วขนมจีนใส่หนวดหมึก ตำซั่วหนวดหมึกนะคะพี่น้อง แกมผักหลายๆ แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ย เผ็ด <laughs> ขอบคุณค่ะ